สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านพวกผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยนะครับคลิปนี้มาดูเกมอ่าจะเรียกว่าเกมก็ก็ใช่เนาะเออเกมนะฮะปริศนาฟ้าแลบนะครับก็หลายท่านน่าจะเคยเห็นในทีวีเนาะก็ของ Work Point นะครับที่เป็นรายการทีวีเลยก็คือจะเป็นเกมที่เล่นแบบโดยใช้ความเร็วอะ่ะเออในการตอบคำถามคำถามก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ยากมากจนเกินไปนักแต่คือเนื่องจากอ่าพิธีกรนะคุณปัญญานั่นเองแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจี้อ่ะ <laughs> เร่งให้แบบทุกคนแบบตอบไวๆก็เลยอาจจะทำให้สมาธิขาดช่วงหายไปนะแล้วก็เมื่อวันสองวันก่อนมันก็มีแอปขึ้นมานะครับเป็นแอปปริศนาฟ้าแลบนั่นแหละผมคิดว่าน่าจะเป็น Official นะน่าจะนะครับถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยด้วยแล้วกันโอเคมาเริ่มเล่นกันเลยนะ อ่ากติกาก็ง่ายๆมันมีเวลา <laughs> สองนาทีในการตอบคำถามให้ถูกต้องมากที่สุดนะครับอ่ะอันนี้ก็พร้อมแล้วเริ่มเลย
ปริศนาฟ้าแล
อ่าใช่นะครับน่าจะเป็น Official มาเสียงคุณปัญญามาเลยนะฮะแล้วก็เหมือนในเหมือนในทีวีเลยนะ คำถามแรก
เวลา
ถ้าคุณไปหาเสียงแสดงว่าเสียงคุณหายไปไหนชิบหายละ <laughs> หายไปหายไป <laughs> หายไปครูหาหายไปไหนไม่รู้โอ้ยไม่รู้ตอบเออไม่ได้หายไปไหนอ้าวกรรมถ้าคุณไปหาเสียงแสดงว่าคุณไปหาเสียงของใครของตัวเองเอาไม่ถูกนะถ้าคุณเสียงหายคุณต้องออกไปหาใครหาหมอดิเออ อ่าก็จะขึ้นมาหนึ่งจะขึ้นไปเรื่อยๆถ้าเกิดถึงสิบก็คือดารานแตกนั่นเองนะส้มโชกุนคนที่ให้กำเนิดเป็นโชกุนประเทศอะไร ญี่ปุ่นหรือจีนวะ ไม่รู้อ่ะส้มโชกุนเกิดที่ประเทศอะไร ญี่ปุ่นดิ เอ้าไม่ใช่อีกส้มโชกุนเกิดที่จังหวัดอะไรเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไม่รู้ว่ะส้มเช้งสามชาติเกิดที่จังหวัดอะไรนนท์ป่ะ กรุงเทพไม่ใช่อีกน้ำอารมณ์อารมณ์ของการ์ดอะไรการ์ดโอ้โหการ์ดอะไรวะ ไม่รู้อ่ะ <laughs> ไม่รู้จริงๆผู้หญิงขึ้นคานต้องใช้อะไรถึงปีนขึ้นไปเอ่อ บันไดลิง <laughs> สำนวนขึ้นคานจริงๆแล้วมาจากอะไรที่ขึ้นไปอยู่บนคานผู้หญิง ไม่ใช่เว้ยบ้านชั้นเดียวหารสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องรับแขกห้องครัวบ้านนี้มีห้องอะไรอยู่ที่ชั้นสองห้องนอนดิอ่าไม่ใช่อีกบ้านชั้นเดียว <laughs> บ้านเดียว อ่าเดี๋ยวนะบ้านเดียวนะสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องครัวเราสามารถรับแขกในห้องครัวได้หรือไม่ได้ดิไม่มีใครห้ามเออ บ้านสามชั้นสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องใต้หลังคาเรานอนห้องใต้หลังคาที่ชั้นหนึ่งได้หรือไม่ไม่ได้ห้องนอนก็มีนะไม่ได้ห้องใต้หลังคาชั้นสามชั้นสามไม่ใช่ออกมีบ้านสามชั้นนะ เออ เออตอบว่าอะไรดีวะไม่ได้ห้องนอนก็มีอ่าไม่ได้เว้ย <laughs> สัตว์จำศีลต้องจำศีลกี่ข้อ ไม่เกี่ยวกันเลยตอบถูกนะพระจำศีลแสดงว่าพระทำอะไรอยู่อ่ารักษาศีล <laughs> ถ้าจุดยากันยุงในบ้านจะยุงกันบ้านหรือกันออกเอ่อกันเข้ากันออกกัน กันเข้าดิเอออ่าได้สามข้อเองที่ คือถ้าเกิดตอบผิดอันนึงมันก็จะ drop ลงมานั่นเองนะครับก็คืออันนี้ก็คือเป็นปริศนาฟ้าแลบจริงๆไม่ได้เป็นคำถามที่ยากเท่าไหร่ถ้าเกิดมีเวลาคิดมันก็จะตอบได้แต่เนื่องจากมีเวลาให้สองนาทีแล้วก็ต้องตอบให้ถูกสิบข้อมันก็เลยทำให้อ่าสมาธิหรือสติสตังของคนเราเนี่ยมันก็จะเริ่ม หดหายไปนะฮะเนื่องจากมีเรื่องของเวลามาเกี่ยวข้องกันเองอ่ะเดี๋ยวลองเล่นกันใหม่นะเดี๋ยวดูคำถามกวนขนาดไหนนะ <laughs> สุดยอดสุดยอดจริงๆว่าเล่นไปเล่นมาอาจโดนคนอื่นด่าโง่ได้นะฮะเพราะว่าตอบอะไรก็ไม่ถูกเลยอ่าเมารถแล้วขับเมารถแล้วขับตำรวจจับหรือไม่ไม่จับเพราะไม่ได้ไม่จับนะเพราะไม่ได้เมาเหล้าเออ ถ้าเราใช้น้ำยาล้างเล็บล้างไปสองเล็บเราจะเหลือกี่เล็บแปดดิเพราะเราล้างไปสองเล็บก็เหลือแปดเล็บอ้าวไม่ใช่เว้ยอะไรวะเอาใหม่ช่างมันบนหน้าปัดนาฬิกาแบบเข็มมีเลขสองทั้งหมดกี่ตัวสิบสองกับสอง แบบเข็มสิบสองกับสอง สองตัวป่ะเออถูกต้องนะบนหน้าปัดมีเข็มหนึ่งกี่ตัวหนึ่ง สิบเอ็ด สิบสอง สิบ หนึ่ง สิบเอ็ด สิบสอง สิบอ่ะห้าตัวนะอ่าตู้ปลาที่ใช้เลี้ยงปูจะเรียกตู้ปลาหรือตู้ก็ตู้ปลาเหมือนเดิมอ่าตู้ม้ามีม้าอยู่กี่ตัวในตู้ไอ้ใครจะไปจำได้วะมีม้าอยู่ในมีม้าอยู่กี่ตัวในตู้ไม่มีม้าอ่ะเออสี่ข้อแล้วเว้ยตู้เพลงมีเพลงหรือมีศิลปินออกมาจากตู้ ตู้เพลงมีเพลงหรือมีศิลปินออกมาจากตู้มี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 เพลงมีมีเพลงเออห้าข้อแล้วเว้ยเพลงไอ้หนุ่มตู้เพลงไอ้หนุ่มในเพลงจีบหญิงเก่งหรือไม่ไอ้ไม่เคยฟังชิบหายเลยอ่ะอ่ะไม่เก่งแล้วกันเอาถูกด้วยมั่วถูกถ้าเขาจีบหญิงไม่เก่งเขาใช้อะไรจีบผู้ชายอ่ะชิบหายแล้ว เขาไม่จีบผู้ชายเอาเจ็ดข้อแล้วเว้ยโหถ้าไปแข่งนี่ได้ล้านแตกแน่อีกสามข้อเท่านั้นไอ้หนุ่มในเพลงใช้เหรียญบาทเหรียญห้าหรือเหรียญสิบหยอดตู้เพลงชิบหายจะจำได้ไหมเนี่ย โอ้โห fail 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 ว่าจำไม่ได้นะครับเพราะผมไม่เคยฟังอ่ะถ้าน้ำท่วมรัฐบาลประกาศให้ขนของขึ้นชั้นสองแล้วห้องคุณอยู่ชั้นสี่คุณจะขนของไปไว้ชั้นไหนก็ไปชั้นที่ตัวเองดิ ไปไว้ชั้นบนสุดชั้นล่างชั้นสองชั้นห้าขนไปไหนก็ได้ที่สูงกว่าอ้าวไม่ถูกได้ไงวะเทนนิสคู่ผสมมีนักกีฬาเทนนิสอยู่กี่เพศสองเพศดิเออแบดมินตันคู่ผสมมีนักแบดมินตันอยู่ในสนามกี่เพศก็สองเพศอยู่ดีอ่าว่ายน้ำผลัดผสมมีนักว่ายน้ำอยู่ในสระกี่เพศก็สองเพศอ้าว พระสระผสมอะไรผิดวะถ้าเจ้าของประกาศขายรถขับมือเดียวแสดงว่า รถคันนี้ต้องขับมือเดียวใช่หรือไม่ เออไม่ใช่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 เว้นครับ บางอันนี่แบบว่าตอบแบบ อ่า คือจริงๆถ้าแบบมาคิดใหม่อ่ะมันก็ตอบได้ไงโอเคก็อันนี้ก็ มารีวิวนะฮะแค่แค่นี้แหละนะครับก็ไม่มีอะไรมากเนื่องจากปริศนาฟ้าแลบเนี่ยดังอยู่แล้วนะท่านผู้ชมก็รู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะอันนี้มาอยู่ในเวอร์ชั่นมือถือนะซึ่งก็ได้อรรถรสไปอีกแบบหนึ่งนะได้อรรถรสไปอีกแบบหนึ่งนะอันนี้ดีมี choice ให้นะครับถ้าเกิดว่าไม่มี choice ให้เหมือนในรายการเนี่ยอาจจะยากกว่านี้อีกอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมแล้วกันนะครับก็ ลองมาเล่นกันดูนะครับเป็นของ Official ด้วยนะครับเล่นสนุกสนานนะฮะอาจจะ ขัดเรื่องเขาเรียกอะไรอ่ะขัดเกลาหรือฝึกฝนเรื่องไหวพริบได้นะฮะแล้วก็ฝึกฝนเรื่องของสมาธิได้ด้วยสายตาได้ด้วยนะก็อย่าลืมมาเล่นนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้นะ Shorty Bluejova ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมมากดไลค์ Facebook Fanpage No Name Gaming ที วี นะเพื่อติดตามข่าวสารทางเกมของเราทั้งหมดนะครับแผนในการที่จะทำนู่นทำนี่พูดคุยอะไรกันใน Facebook Fanpage No Name Gaming ที วี จะสะดวกกว่านะครับแล้วก็อย่าลืมอีกสองเจ้าครับเป็นพันธมิตรของเรานะ Mobile Game Caster Thailand แล้วก็เกมมือถือญี่ปุ่นสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ